สวัสดีครับสบายดีสวัสดีพี่น้องสุขต้นครับวันนี้มากับบอมเซโนกันแล้วครับ ตอนนี้บอมอยู่ห้างอ่าสกายวอล์กหน้าห้าง MBK นะครับท่านผู้ชมนะ มาอัปเดตเนาะ เห็นอ่าทุกคนหลายๆหลายๆอ่ายูทูบเบอร์เพิ่นมาอัปเดตเนาะท่านผู้ชมในเงี้ยว่าเพิ่นเปลี่ยนแปลงใหม่พี่น้อง เปลี่ยนแปลงเป็นอ่าไปทิศทางใดสิแบบสวยกว่าเก่าหรือว่า เหมือนเดิมนะไปชมบรรยากาศนะมอมนะครับ ตอนนี้มอมก็ยืนอยู่ห้าง MBK นะท่านผู้ชมเนาะมาอัปเดตว่าชาวต่างชาติจะหลายเหมือนเดิมหรือบ่หรือว่าจะไหนเด้ครับพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งนะครับท่านผู้ชมนะ ไม่ได้มอมก็พาท่านผู้ชมมาอัปเดตล่าสุดเนาะ มอมก็ยังสังเกตเบิ่งว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเพิ่นก็ ยังมาถ่ายรูปอยู่ตรงหม่องนี่หรือว่าอยู่ ตรงอ่าสกายวอล์กนี่นะท่านผู้ชม มองไปไกลๆก็ยังถือว่าหลายสุดนะผู้ชม อ๋อ เด้ครับพี่น้อง นี่บ่เพิ่นเฮ็ดใหม่ครับท่านผู้ชม โอ้โหนะท่านผู้ชม ก็ถือว่าอ่า สวยงามดีนะครับ <laughs> ป่ะเดี๋ยวว่าสภาพเบิ่งเลยเนาะ ตอนนี้ก็จะเป็นชาวต่างชาติเด้อเพิ่นก็ยังมาถ่ายรูปอยู่เหมือนเดิมนะครับ เนาะมองก็เห็นหลายๆช่องแหละที่มาอัปเดตเนาะ แต่วันนี้มองก็ได้มาที่หลังอัปเดตในพี่น้องได้ เอฟ ซี ได้เบิ่งท่านผู้ชม ธรรมชาติเพิ่นก็ยังมาคือเก่า ตรงนี้แหละท่านผู้ชมที่เพิ่นได้อ่าติดสติกเกอร์ใหม่เนาะ มองเบิ่งก็ ก็ถือว่าสวยไปอีกแบบนะท่านผู้ชมนะนี่นะ งามไปอีกแบบหรือว่าสวยไปอีกแบบเนาะ แต่ว่าอันเก่าบ่อาจจะ อันเก่าอาจจะสวยอีกแบบหนึ่งเนาะอันเก่าอาจจะเป็นแบบอ่ามนต์ขลังมากกว่าเนาะแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดไว้ซี่ก็สวย อีกแบบหนึ่งทุกคนแต่ว่าที่สำคัญก็คือชาวต่างชาติเนาะบ่ว่าสิเปลี่ยนแปลงไปอ่าทางมุมใดพี่น้อง เพิ่นก็ยังมาถ่ายรูปคือเก่าครับ <laughs> เพราะว่าคำว่าแบงคอกเนาะมันอยู่ในอ่าใจอ่าชาวต่างชาติไปแล้วนะตอนนี้นะ สุดกระแสไปอยู่แล้วพี่น้อง น้องก็อยู่ตรงห้าง MBK นะทุกคน โอ้โหสวยงามนะ ดูมุมในท่านผู้ชมนี่ อันนี้ก็คืออ่า อันนี้ก็คือนักท่องเที่ยวเนาะเพิ่นก็ ยังมาถ่ายรูปอยู่คือเก่านะท่านผู้ชม เต็มไปด้วยอ่าชาวต่างชาตินะผู้ชมเนี่ย ยังเยอะเหมือนเดิมนะถึงจะทำใหม่หรือว่าไงเนาะ ชาวต่างชาติก็หลั่งไหลกันเข้ามาเหมือนเดิมครับผม ของห้าง MBK สวยๆมองก็บอกเลยว่าสะดุดตาเนาะ สะดุดตาอีกมุมหนึ่งนะ <laughs> ก็แปลกตาไปอีกมุมหนึ่งนะ ถ้าติดเบิร์ดน่าจะสวยนะมอบอกนะถ้าติดเบิร์ด ก็แล้วแต่มุมมองเนาะมุมมองใครมุมมองมัน แต่มุมมองมอว่าถึงสีอันเก่าหรือสีอันใหม่ก็ ก็ยังแบบ โอเคนะยังแบบ น่าแบบไปถ่ายรูปอยู่พี่น้อง ห้องนี้ต่างชาติก็ยังหลายคือเก่าแต่ว่าสิ่งสำคัญที่อยากให้ทุกคนได้มาเห็นก็คือบอมบอกเลยว่าน่าจะเป็นมุมนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นลายไทยนะท่านผู้ชมเพิ่นก็เฮ็ดใหม่เด้อครับ เนาะ เฮ็ดใหม่สวยๆน้อง โอ้โห เปลี่ยนแปลงใหม่นะท่านผู้ชม ว้าว โอ้โหรถไฟฟ้านะเต็มไปด้วย นักท่องเที่ยวเด้อครับ เป็นยังไงครับท่านผู้ชม อ้อมบอกเลยว่า กะแปลกหูแปลกตาอยู่เนาะแต่ว่าอันเก่ามันกะสิแบบ คลาสสิกหรือว่าวินเทจหน่อยหนึ่งเนาะ ถ้าเป็นอันใหม่กะ ชื่อว่า งามครับ นี่เลยครับ คำว่ากรุงเทพและแบงคอกนะ ห้องก็บอกผมไปแตกต่างเนาะแต่ก่อนก็อาจจะแตกต่างนะเราไปชม แต่นี่ก็คือแบบ สวยงามอีกแบบเนาะดู นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะ ก็ยัง หลั่งไหลกันมาเหมือนเดิมครับ นี่เลย สวยงามสวยงามครับสวยงาม ไม่อ่ามอมคิดว่าอ่าทำใหม่คิดว่าชาวต่างชาติสิบ่มาถ่ายรูปเนาะท่านผู้ชมสุดท้ายชาวต่างชาติก็ยังมาถ่ายรูปคือเก่าครับแบงคอกกรุงเทพมหานครนะท่านผู้ชม นี่เลยพี่น้องคนดังนะนี่ก็คือคนดังอย่างมาดังใน โลกโซเชียลนะท่านผู้ชมนี่เลยมอมก็จำชื่อไม่ได้นะ ได้ติดอันใหม่เนาะ ไปเดี๋ยวมอนสิพาเขาไปเบิ่งใกล้ๆเนาะ ก็ชาวต่างชาติมาถ่ายรูปร้านน้ำมอบกะบ่อยากเอาไปนะท่านผู้ชม นี่เลยนะ เอามาแบงคอกสวย เอาไปเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง เป็นก็ถือว่าติดสติกเกอร์ใหม่เนาะ ยาวมาพี่น้อง ก็สวยครับ เอ่อ
อะไรนะ อะไรนะ
มองไปมุมนี่
เนี่ย
ยังมาเยอะเหมือนเดิมนะท่านผู้ชม ยังแน่นเหมือนเดิมครับ นักท่องเที่ยวก็บ่เปลี่ยนใจเนาะ ถึงสิเปลี่ยนแปลงไปติดนู่นติดนี่เอามาใส่เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเนาะ แต่ว่ากรุงเทพมหานครตรงนี้ เป็นที่อ่า แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของชาวต่างชาติแล้วนะเมื่อก่อนเมื่อก่อนที่บ่มาถ่ายก็ อาจจะบ่มีนักท่องเที่ยวเนาะท่านผู้ชม แต่ว่าอ่า มาตอนนี้ก็คือแบบนักท่องเที่ยวมาเต็มนะ หลั่งไหลกันมาเรื่อยๆเนาะ การฮ้อนมอมก็มาเบดเป็นจะคลิปนี้ก็จะบ่ค่อยยาวเนาะ มาเบดว่าสถานการณ์เปลี่ยนแปลงใดพี่น้อง มอมเห็นแต่ในช่องคนอื่น อัปเดตแต่ช่องมอมก็ยังบ่ได้มาอัปเดตมื้อนี้ได้มีเวลาโอกาสดีแวะมาอัปเดตให้ เอฟ ซี ที่น่ารักของมอมได้เบิ่งเด้อครับผม ไป โอ้ มอมก็เมื่อยหลายพี่น้อง แลนน้ำงานแน่มอมก็แลนน้ำคลิปเนี่ยครับท่านผู้ชมเนาะมอมมีเห็นมีเห็นงานประจำนอกจากนอกเหนือจากนี้ก็ มอมก็ ก็คือแบบมาอัปเดตคลิปอ่าท่องเที่ยวให้ท่านผู้ชมนี่เนี่ยเนาะมาอัปเดตเรื่อยๆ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 เลย เอ่อนี่มอม สะดุดใจก็คือ ป้ายนี่ท่านผู้ชม ห้ามสูบบุหรี่นะปะ เดี๋ยวมอม พามาเบิ่งเนาะ ดูความสวยงามเด้อครับสวยงามใน กรุงเทพมหานครเนาะสวยงามจริงๆนะท่านผู้ชม ดูความเจริญในค่ำคืนของเมืองไทยนะครับเห็นแล้วสะดุดตาจริงๆนะ ป้ายจอ แอล อี ดี ใหญ่จริงๆนะท่านผู้ชมว้าว ถ้ามอมบ้านมอมไปนั่งเบิ่งเบิดมือเบิดเว้นนะครับ <laughs> นี่ครับชาวต่างชาติก็ยังมาคือเก่า โอเคครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้ก็เดี๋ยวเป็นคลิปหัวยาวเนาะ ก็มาเดี๋ยวท่านผู้ชมในเบิ่งนี่แหละพี่น้องก็ขอเชิญชวนเด้อตรงห้างหน้าห้าง MBK นะท่านผู้ชมถ้าใครอยากมาถ่ายรูปก็สามารถมาได้นะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะกล่าวคำว่าสำบายดีสวัสดีครับสวัสดี